ครับสวัสดีครับ ช่อง LSM99SPORT วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤษภาคมนะฮะ สองห้าหกสี่ เราจะไปที่ลีกวันอังกฤษนะครับ เพย์ออฟเลื่อนชั้นนะฮะ นัดชิงชนะเลิศแบล็คพูลเปิดบ้านต้อนรับการเยือนลินคอล์นนะครับ เวลาการแข่งขัน สามทุ่มนะฮะ สนามเวมบลีย์สเตเดียมนะครับ แบล็คพูลต่อปอปอนะฮะ ผลงานพบกันล่าสุดนะครับ ลินคอล์นเสมอแบล็คพูลมา สองสอง นะฮะ สภาพทีมแบล็คพูลนะครับนำทีมโดยนิวคริสลีนะฮะความพร้อมในเกมวันนี้นะครับ พวกเขาไม่มีดานิเอลเลโอนะครับ คนเดียวที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ มาด้วยระบบทีม สี่ สี่ สอง โดยมีเจอรี่เยสนะครับ กับเอลิสซิมนะครับ ลงเป็นสกอร์ในวันนี้นะครับ ด้านลินคอล์นนะฮะนำทีมโดยไมเคิลแอปเปิลตันนะครับ ความพร้อมในเกมนี้พวกเขาไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะฮะ วันนี้มาด้วยระบบทีม สี่ สาม สาม โดยมีมอร์แกนโรเจอร์นะครับ แล้วก็ทอมฮอปเปอร์นะครับ ลงเป็นสกอร์ได้ในวันนี้นะฮะ คาดว่าเกมวันนี้ครับชิงดำนะครับเลื่อนชั้นนะฮะสู่แชมเปี้ยนชิพนะครับโดยทางแบล็คพูลนะครับช่วงหลังฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับคว้าชัยมา สี่ เกมตลอด ห้า เกมหลังที่ผ่านมาเกมรุกดุดันนะฮะเกมรับเหนียวแน่นหวังผลได้นะครับเก็บ clean sheet มาแล้ว สี่ เกมนะครับถึงแม้วันนี้เล่นสนามกลางครับจะดูเป็นต่อพอสมควรนะฮะทางด้านลินคอล์นนะครับศักยภาพสู้ได้ครับฟอร์มยังขาดความสม่ำเสมออยู่นะฮะส่วนเกมรุกพอใช้ได้เกมรับนี่ดูแล้วยังขาดความแน่นอนนะครับเสียประตูง่ายนะครับดูแล้วเกมนี้วัดใจที่แบล็คพูลดีกว่าครับเก้าสิบนาทีมีโอกาสชนะสูงนะฮะไปดูราคาน้ำไหลกันดีกว่าคู่นี้นะฮะ แบล็คพูล เมื่อวานเปิดมาปปนะวันนี้ก็ปปนะครับคู่นี้ฟันธงจัดแบล็คพูลเลยครับนะลุ้นสนุกนะถ้าใครอยากลองบอล ค่อนข้างอึดอัดก็น่าจะเล่นได้นะครับสำหรับบอลรองนะ มีโอกาสออกเสมอเหมือนกันนะครับแต่ผมชอบแบล็คพูลไว้ถ้ามีราคาเสมอนะแบล็คพูลก็เล่นนะ หนึ่งจุดเจ็ด นะ หนึ่งจุดหก ถ้าอยากวัดใจก็ใส่ได้นะครับแต่ถ้าอยากได้เยอะหน่อยก็จัดไปเลยปอปอนะครับมีโอกาสชนะสูงมากครับคู่นี้อยู่แบล็คพูลครับ คู่ต่อไปครับเราจะไปที่โวล์ฟเบอร์เกอร์นะฮะฟุตบอลออสเตรียนะฮะเปิดบ้านนะครับต้อนรับทีมเยือนนะครับออสเตรียเวียนนานะฮะเวลาการแข่งขันก็สี่ทุ่มนะครับผลงานพบกันล่าสุดนะฮะออสเตรียเวียนนาเปิดบ้านชนะโวล์ฟเบอร์เกอร์มาได้ สามศูนย์ เลยนะฮะแล้วก็ลงลึกไปเกมหนึ่งอ่ะโวล์ฟเบอร์เกอร์บุกไปเยือนออสเตรียเวียนนาชนะมาได้ ห้าสาม เลยนะฮะผลงานสามเกมหลังของเจ้าบ้านนะครับ โวล์ฟเบอร์เกอร์นะครับไปเยือนออสเตรียเวียนนาแพ้มา สามศูนย์ นะฮะแล้วก็เล่นในบ้านนะครับแพ้ซูมการ์ดนะครับ หนึ่งสาม เหมือนนั้นโดนใบแดงด้วยนะครับแล้วก็ไปเยือนวัตเทนเสมอ สองสอง เหมือนนั้นก็โดนใบแดงนะครับโดนใบแดงบ่อยมากนะสิบเกมหลังเนี่ยโดนใบแดงไปถึงห้าใบนะเล่นหนักมากนะครับส่วนทีมเยือนสักสามเกมหลังนะฮะเปิดบ้านชนะโวล์ฟเบอร์เกอร์ครับ สามศูนย์ นะแล้วไปเยือนฮาร์ดเบิร์กออสเตรียชนะชนะได้ สามสอง นะครับแล้วก็บุกไปเยือนลีดนะฮะแพ้มา สามสอง แต่เกมรุกค่อนข้างดุดันนะสามเกมหลังนี่ยิงไปถึงแปดลูกนะถ้าลงลึกไปอีกสองเกมครับก็ชนะซังพอนเทลนะครับ สองหนึ่ง แล้วก็ชนะฮาร์เบิร์ก สามหนึ่ง ครับสำหรับออสเตรียเวียนนาครับฟอร์มดีมากนะฮะ คาดว่าวันนี้ครับเจ้าบ้านนะครับโวลเบอร์เกอร์ผลงานภาพรวมช่วงหลังพวกเขาทำผลงานยังไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่นะครับเกมในลีกสิบเกมนะครับในกลุ่มนี้นะครับพวกเขาเก็บชัยได้เพียงแค่สามเกมเท่านั้นนะครับขณะทีมเยือนนะครับออสเตรียเวียนนาผลงานภาพรวมช่วงหลังนะครับอาจไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ดูแล้วนะครับยังดูดีกว่าโวลเบอร์เกอร์นะฮะวันนี้ครับมาเจอโวลเบอร์เกอร์ครับก็ผลงานช่วงหลังเจอกันมานะครับเป็นเวียนนาที่ดีกว่าครับแต่งานนี้ก็คงไม่ง่ายนะครับสถิติเจอกันมาอาจจะดีกว่านะครับดูแล้วก็มีโอกาสเอาชนะสูงต่อเยอะมากก็รอได้นะฮะขอดูราคาน้ำไหลก่อน โวลเบอร์เกอร์ต่อไม่เยอะเว้ยเมื่อวานออสเตรียเวียนนาเปิดมาครึ่งลูกนะวันนี้ไหลลงเป็นปอปอนะครับคิดว่า ย้ำชัยไหมย้ำชัยอีกเกมนึงไหม ปอปอเล่นได้อยู่นะออสเตรียเวียนนานะครับใครอยากลองคู่นี้น่าลองเหมือนกันนะแต่ฟอร์มช่วงหลังไม่ดีนะครับโวลเบอร์เกอร์นะผมเล่นทีมที่ฟอร์มดีช่วงสามเกมหลังนะครับออสเตรียเวียนนาผมคิดว่ากำลังใจที่ดีกว่านะครับน่ามีโอกาสเก็บชัยได้มากกว่านะฮะคู่นี้อยู่ออสเตรียเวียนนาราคาปอปอเลยครับบวกสิบนะ เสมอก็เต็มที่ก็เสียครึ่งเดียวนะมีโอกาสชนะมากกว่าด้วยนะครับคู่นี้จัดออสเตรียเวียนนาเลยครับคู่แรกนะครับแบ็คพูลนะฮะฟุตบอลลีกวันอังกฤษนะฮะเจอลินคอล์นนะครับคู่นี้จัดแบ็คพูลเลยปปนะครับส่วนอีกคู่นะครับก็ราคาปปเช่นเดียวกันนะครับไปอยู่ออสเตรียเวียนนานะครับแนะนำเว็บดีครับ lsmgo นะครับบริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากถอนภายหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเรามีฟุตบอลหลายรายการนะครับที่น่าสนใจแล้วก็มีหลากหลายราคามากๆนะครับท่านใดสนใจนะครับสามารถคลิกลิงก์พร้อมเล่นมาได้เลยนะฮะ แอดมินเราน่ารักนะสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเกมอื่นเราก็มีนะครับยังไงฝากช่องกันนะครับกดไลค์กดแชร์วันนี้ก็สวัสดีครับ